เชิญเที่ยวชมชอบชิม ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพกับวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรวัดหนองหลัก สถานที่ตั้งหมู่ที่ 9 ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี จุดที่ 1 ผลิตและแปรรูปสมุนไพร ณ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรวัดหนองหลัก ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2549 ผลิตลูกประคบสมุนไพร น้ำมันเหลือง ยาอบ น้ำสมุนไพร สินค้าได้รับรองมาตรฐาน โอท็อป 3 ดาว ส่งจำหน่าย อภัยภูเบศร โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และร้านค้าทั่วไป 2. หอไตรกลางน้ำ วัดหนองหลัก ก่อตั้งขึ้นโดยพระครูศรีธรรมวิบูลย์ เจ้าอาวาสวัดหนองหลัก ได้ดำริให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง ซึ่งหอไตรกลางน้ำมีความสวยงามล้อมรอบด้วยองค์พญานาคที่มีความสวยงามและเป็นจุดเช็คอินของอำเภอม่วง 30 จุดที่ 3 โรงเรือนปลูกสมุนไพรอินทรีย์ เป็นแปลงสมุนไพรที่ได้รับรองมาตรฐานสมุนไพรอินทรีย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผลผลิตที่ผลิตได้จำหน่ายให้กับวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรวัดหนองหลัก ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วไป จุดที่ 4 จุดแสดงและจำหน่ายสินค้าพร้อมทั้งสาธิตการทอผ้าพื้นบ้าน เพื่ออนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายอาทิเช่น ลูกประคบสมุนไพร น้ำมันเหลือง ยาอบ น้ำสมุนไพร ผ้าทอลายพื้นบ้าน ขอเชิญเที่ยวชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ และกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐาน ณ หอไตรกลางน้ำวัดหนองหลัก ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงาม อย่าลืมมาเที่ยวชมเยี่ยมเยียนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ